วันนี้ผมจะมาแสดง beatbox นะครับ เอ้า
ใช่
นับ
3 4
ผมจะจิมแรปไทยก็ไม่ฟังได้ไง จะไม่ฟังจะเสียใจจะบอกให้อ่ะผมจะจิมแรปไทยถ้าคุณชอบใจจะร้องได้ร้องไปยกก็ได้อ่ะผมจะจิมแรปไทยคุณไม่ฟังได้ไงถ้าไม่ฟังจะเสียใจจะบอกให้
แกรก ออด จับโต๊ะ
ผมจะจิมแรปไทยถ้าคุณชอบใจจะร้องได้ร้องไปบอกก็ได้อ่ะ
เจาะตึมตึมเจาะตึมโปะตึงโปะตึงโปะตึงแกรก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 
สวัสดีครับเพื่อนทุกคนพี่ป้าน้าอาและว่าสาวหน้ามนเล่าที่ฟังถึงตัวถึงตนคนอย่างผมก็เรียกกันดาจิม
ตึมเจาะตึมตึมเจาะตึมเจาะตึม เจาะตึมเจาะตึม
กินดาจิมเป็นแรปเปอร์แดกไทยเต้นแรปร้องใจยิ่งวัน
เจาะตึมเจาะตึมไกลๆก็ได้ตึมเจาะตึม
รับอีกทีว่าจะแรปต่อไป
โปะตึมเจาะตึมตึมเจาะตึมเจาะตึมตึม
ทำยังไงไม่ทิ้งใครแน่นอน นี่พวกกินโดนนี่กินในนะจานบอกเลยใครบอกที่ขอดีกันที่นี่เสนอใจอีจานหรือว่านี่สะอาดกว่าจะยาตีเก้าจะจิมแรปไทยจะไม่ฟังได้ไง
ตึมเจาะตึม เจาะ ตึมเจาะตึม ตึมตึมเจาะตึมโปะตึงแกรกแกรกออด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 แกรก
บอกเลือดเนื้อหยุด
จะตกบันไดตายห่า เอาไปดูไป น่าเกลียด
มาดูสิ